ปาดทิโท มาเบิ่งอันนี้จ้า <laughs> เนี่ยค่ะหนึ่งดอก สองดอก หยุมมาเลยจ้ะ แล้วก็ใส่นอบานนี่เนาะตาบดี นี่อีกดอกหนึงจ้ะ ปาดกำลังขึ้นค่ะ โอ้ย คักคักวันนี้คักคัก อันนี้แห่งดอกง่ายจ้ะ ปาดจุดจวดได้จ้า จวดกระจวดคักคักคักพี่อีกดอกหนึงอุ้ย แห่งมีใหญ่ไปเรื่อยๆแม่จ้ะเถ่าก็เอาจ้ะเอาไปตากไอเอาไปตากแดดเอาไปอบนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็แม่นจ้า อันนี้ก็แม่นเฮ็ดจ้า จ้า มาเบิ่งค่ะ ตุปุติปิ <laughs> อันนี้ก็แม่นสองดอก หมานจะหมาน มึงนั่นแหละค่ะ กองไว้ให้ยายมาตัดขานะคะ อันนี้ยายตัดขา
เมื่อฝนตกเห็นหงอยู่เห็ดเป็นเหลี่ยม
เฮ็ดกำลังออกเนาะ
อืม
นี่ยายตัดขาจ้ะ มือในกระตา บาดเลิศนะคะ เจออีกแล้วจ้า เห็ดกำลังเกิดนึกว่าสิว่าเกิดนะคะ อันนี้ดอกตุมุติมิจ้ะ เพิ่งเกิดตุมุติมิพ่อจ้ะ พดพ่ออีหลีมือนี่หมานนะคะหมาน ดอกน่ารักน่ารักจ้ะ อืมอันซ่อน